สวัสดีครับ พบกับ Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดโดยผมสุระนวลประดิษฐ์กันอีก อี พี หนึ่งนะครับ อี พี นี้มาคุยเรื่อง สิบสาม นิสัยของคนที่มีคุณธรรมสูงอย่างแท้จริงนะครับ ข้อหนึ่ง พวกเขาจะเคารพในเวลาของคนอื่น เวลาคือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครสามารถซื้อกลับคืนมาได้ ไม่ว่าคุณจะร่ำรวยเพียงใดหรือว่ามีอำนาจมากแค่ไหนนะครับ คนที่มีความซื่อสัตย์มีคุณธรรมสูง จะเข้าใจคุณค่าของสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง พวกเขาจะไม่ทำให้ใครต้องรอเก้อ ไม่ยืดเยื้อการประชุมโดยที่ไม่จำเป็น แล้วก็ไม่มาสายเหมือนกับเป็นเรื่องที่ปกติ เพราะว่าสำหรับพวกเขาแล้ว เวลาคือการให้เกียรติ ทั้งให้เกียรติตัวเอง และก็ให้เกียรติคนอื่น การเคารพเวลาของคนอื่น คือการแสดงออกถึงความเคารพในตัวตนของคนคนนั้น คนที่ตรงต่อเวลาคือคนที่เคารพคำพูดของตัวเอง และเมื่อเขาบอกว่าเจอกัน สิบโมง เขาก็หมายความแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าสำหรับเขาคำพูดคือคำมั่นสัญญา คนที่มีคุณธรรมความซื่อสัตย์สูงมักจะมองเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่า ไม่ใช่แค่เวลาของตัวเอง แต่ว่ารวมถึงเวลาของคนอื่นด้วย พวกเขาจะไม่ลากใครเข้าสู่การประชุมที่ไร้เป้าหมาย ไม่ทิ้งข้อความของคนอื่นโดยที่ไม่ตอบกลับ แล้วก็ไม่ทำให้คนต้องนั่งรออย่างไร้ค่า เพราะว่าพวกเขาเข้าใจดีว่าทุกนาทีของคนทุกคนอาจจะหมายถึงโอกาสสำคัญในชีวิตที่ไม่มีวันจะหวนกลับมานะครับ สอง พวกเขาให้เครดิตกับคนที่สมควรได้รับเครดิต ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไป คนที่มีคุณธรรม มีจริยธรรมสูงจะรู้ว่าชัยชนะที่สวยงามที่สุดก็คือชัยชนะที่ทุกคนในทีมได้เติบโตไปพร้อมกัน พวกเขาจะไม่ขโมยผลงานของคนอื่น ไม่แอบอ้างเครดิตเพียงเพราะว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า และก็ยิ่งกว่านั้นพวกเขาจะออกมายกย่องคนที่อยู่เบื้องหลังอย่างเต็มใจ ชื่อเสียงไม่ใช่สิ่งที่ควรถูกกอบโกยมาไว้เพียงคนเดียว คนที่มีความซื่อสัตย์มีคุณธรรมสูงจะเข้าใจว่าการกล่าวถึงชื่อคนที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์คือน้ำใจเป็นเกียรติและเป็นการสร้างวัฒนธรรมที่ดีในสังคมการทำงานร่วมกันนะครับ นี่คือคุณสมบัติของคนที่มีคุณธรรมที่แท้จริง คนที่ไม่กลัวจะให้แสงสว่างกับคนอื่น เพราะว่าพวกเขารู้ดีว่า แสงของคนอื่นไม่ได้ทำให้แสงของตัวเองนั้นมืดลง มีแต่จะรวมกันแล้วก็สว่างขึ้นกว่าเดิมนะครับ สาม พวกเขาเป็นตัวของตัวเองและจริงใจ ในแทบทุกสังคมเต็มไปด้วยหน้ากากและบทบาทที่แต่ละคนต้องแสดงไปนะครับ คนที่กล้าเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เป็นคนที่น่าเคารพมากที่สุด พวกเขาจะไม่แซงทำ พวกเขาไม่แต่งแต้มคำพูดเพื่อให้คนชอบ พวกเขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าอย่างน้อยพวกเขาคือตัวตนที่แท้จริงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเรา ความจริงใจไม่ใช่เพียงแค่การพูดความจริง แต่มันคือการเป็นคนที่ไม่หลอกตัวเอง และก็ไม่หลอกใคร พวกเขากล้าที่จะบอกว่าฉันไม่รู้เมื่อตอบไม่ได้ กล้าที่จะพูดว่าฉันผิดเมื่อพวกเขาทำผิด การเป็นคนที่จริงใจไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะครับ มันต้องแลกมากับความกลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ ต้องกล้าเดินออกจากกรอบที่สังคมขีดเอาไว้ ต้องยอมให้บางคนไม่ชอบเรา เพื่อที่จะรักษาความซื่อตรงของตัวเองเอาไว้นะครับ ข้อสี่ นิสัยของคนที่มีคุณธรรมสูงส่งอย่างแท้จริงข้อที่สี่ก็คือพวกเขาซื่อสัตย์เสมอไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใด ความซื่อสัตย์คือแสงสว่างในที่มืดมันไม่ใช่แค่สิ่งที่แสดงออกมาเฉพาะเวลาที่คนอื่นเห็นหรือว่ารู้นะครับแต่ว่ามันคือสิ่งที่คนคนหนึ่งเลือกที่จะยืนหยัดแม้จะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นหรือแม้แต่ในตอนที่ต้องแลกมันกับสิ่งที่มีค่าบางอย่าง คนที่มีความซื่อสัตย์มีคุณธรรมสูงที่แท้จริงจะไม่โกหกเพื่อผลประโยชน์จะไม่บิดเบือนเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความผิดแล้วก็จะไม่ประนอมกับสิ่งที่รู้ว่าผิดต่อให้ราคาที่ต้องจ่ายจะสูงเพียงใด ความซื่อสัตย์มีคุณธรรมสูงคือการเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้มันจะยากเย็นกว่าการโกหก ความซื่อสัตย์คือการเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของการกระทำของตัวเองแม้ว่ามันจะไม่น่าพอใจก็ตามนะครับ พวกเขาเข้าใจว่าชื่อเสียงอาจจะเกิดจากสิ่งที่คนอื่นพูดถึงเราแต่ว่าความซื่อสัตย์คือสิ่งที่เราพูดกับตัวเองได้อย่างภูมิใจแม้ในตอนที่ไม่มีใครรู้เห็นเลย ข้อห้าพวกเขาไม่เอาเปรียบคนอื่น ชีวิตเต็มไปด้วยการแข่งขันการเอาตัวรอดแล้วบ่อยครั้งโลกมนุษย์ก็วัดความสำเร็จกันที่เปลือกนอกบางคนเลือกที่จะใช้คนอื่นเป็นบันไดแต่ว่าคนที่มีคุณธรรมสูงจริงแท้จะไม่มีวันทำแบบนั้นเพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าความสำเร็จที่ได้มาจากการเหยียบย่ำคนอื่นนั้นไม่ได้มีคุณค่าใดเลย พวกเขามองผู้คนเป็นเพื่อนร่วมทางไม่ใช่เป็นเครื่องมือพวกเขาให้ความช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทนเพราะว่าสำหรับคนเหล่านั้นความสัมพันธ์คือสิ่งที่มีค่าควรแก่การดูแลไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้เพื่อหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองนะครับพวกเขาเข้าใจดีว่าการให้คือการลงทุนที่ยั่งยืนที่สุดเพราะว่าวันหนึ่งสิ่งที่เราหว่านเอาไว้ในใจของผู้คนจะกลับมาหาเราในรูปแบบที่ลึกซึ้งกว่าเงินทองนั่นคือความเชื่อมั่นศรัทธาและความรักที่แท้จริงจากคนรอบข้าง ข้อหกพวกเขาไม่ถกเถียงในเรื่องที่ไร้สาระ คนที่มีความซื่อสัตย์มีคุณธรรมสูงภายในไม่ใช่คนที่ต้องชนะในทุกบทสนทนาเพราะว่าพวกเขารู้ว่าการโต้เถียงในเรื่องเล็กน้อยเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองถูกมันคือการสูญเสียพลังชีวิตไปโดยที่ไม่จำเป็น พวกเขาเลือกความสงบมากกว่าการเอาชนะเพราะเขารู้ว่าอัตตาหรือว่าอีโก้มันคือดาบสองคมที่ตัดทั้งคนอื่นและก็ตัดทั้งตัวเองด้วยพวกเขาเลือกที่จะฟังมากกว่าพูดพวกเขาเลือกที่จะเข้าใจมากกว่าพิพากษาคนอื่นและเลือกที่จะเงียบเมื่อคำพูดไม่สามารถนำไปสู่การเยียวยารักษา ความสงบภายในของพวกเขาแข็งแรงจนไม่ต้องการเสียงปรบมือจากการเถียงให้ชนะ พวกเขารู้ว่าบางครั้งการไม่พูดคือการแสดงออกถึงวุฒิภาวะและการรักษาความสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับ นิสัยของคนที่มีคุณธรรมสูงอย่างแท้จริงข้อที่เจ็ดก็คือ พวกเขาจะเชื่อใจคนจนกว่าจะมีเหตุให้ผิดหวังการมีหัวใจที่ซื่อสัตย์ทำให้พวกเขาเลือกที่จะมองเห็นแสงในตัวคนอื่นก่อนเสมอพวกเขาไม่มองคนด้วยความหวาดระแวงไม่ใช้แผลเก่าเป็นแว่นในการมองโลกพวกเขาให้โอกาสให้ความไว้วางใจและเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีด้านที่ดี แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ไม่หลงกลซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อความจริงปรากฏพวกเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองถูกทำร้ายซ้ำๆเพราะว่าความไว้ใจที่ผิดคนความซื่อสัตย์ของพวกเขาไม่ได้แปลว่าเขาบริสุทธิ์ไร้เดียงสาแต่มันคือการมีขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างการให้โอกาสกับการยอมให้ตัวเองถูกรังแกพวกเขาเข้าใจว่าการถูกทรยศไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่มันคือบทเรียนที่สอนว่าใจดีได้แต่อย่าถูกใช้เป็นเครื่องมือ คุณผู้ฟังที่ฟัง อี พี นี้อยู่แล้วก็อยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ อี พี นี้ไปอ่านเพื่อช่วยให้เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นกว่าการฟังเพียงอย่างเดียวก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีนะครับโดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างนะครับและท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยตอนนี้นะครับ ข้อ แปด พวกเขารับรู้ได้เมื่อมีใครบางคนไม่สบายใจ ความมีคุณธรรมไม่ได้อยู่แค่ในคำพูดหรือว่าการกระทำแต่มันฝังลึกอยู่ในหัวใจที่อ่อนโยนแล้วก็มีความเมตตาคนที่มีคุณธรรมสูงที่แท้จริงมักจะรู้สึกได้เสมอเมื่อมีใครบางคนกำลังเศร้ากำลังเหงาหรือว่าเก็บบางอย่างเอาไว้ในใจ พวกเขาจะไม่เมินเฉยต่อความเงียบของคนใกล้ตัวไม่เมินเฉยต่อดวงตาที่ดูเศร้ากว่าปกติหรือว่าเสียงที่เบาลงในบางวันพวกเขาอาจจะไม่พูดมากแต่ว่าจะนั่งอยู่ข้างๆพร้อมที่จะฟังเมื่อคุณพร้อมที่จะพูด ความเอาใจใส่ที่มาจากจิตใจที่แท้จริงก็คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาจะไม่พยายามแก้ปัญหาให้เสมอไปแต่พวกเขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอเมื่อคุณต้องการคนที่เข้าใจ ข้อ เก้า พวกเขาเชื่อในสิ่งที่คุณพูดจนกว่าความจริงจะพิสูจน์เป็นอย่างอื่น คนที่มีความซื่อสัตย์ไม่ได้มีหัวใจที่เย็นชาหรือว่าหวาดระแวงต่อโลกแต่พวกเขาจะมีหัวใจที่เปิดกว้างพร้อมที่จะเชื่อในตัวคุณพร้อมจะรับฟังคุณโดยไม่ด่วนตัดสินไม่หาความผิดก่อนหาความเข้าใจ พวกเขาให้ความเชื่อใจเหมือนเป็นของขวัญชิ้นแรกในการรู้จักกันแต่ว่าความเชื่อใจนั้นจะไม่ใช่สิ่งที่เรียกกลับคืนมาได้ง่ายๆเมื่อมันพังทลายลงหรือว่าถูกทำลายลงไป เพราะว่าเมื่อใครบางคนโกหกทรยศหักหลังมันไม่ได้แค่ทำให้คำพูดหมดความหมายแต่มันทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่สามารถที่จะยืนอยู่บนพื้นฐานที่มั่นคงได้อีกต่อไปพวกเขาอาจจะไม่แสดงออกให้เห็นว่าผิดหวังแต่ว่าภายในใจของพวกเขาความไว้ใจมันได้ตายลงไปแล้ว คนที่มีคุณธรรมสูงจะไม่ทำลายความเชื่อใจของใครและในขณะเดียวกันพวกเขาก็ไม่ยอมให้ใครมาทำลายมันกับตัวเขาด้วยเช่นกันนะครับ ข้อ สิบ พวกเขากล้าขอโทษเมื่อตัวเองทำผิด การพูดคำว่าขอโทษไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอแต่มันคือเครื่องหมายของจิตใจที่แข็งแกร่งพอที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำคนที่มีคุณธรรมสูงจะไม่พยายามหลบเลี่ยงความผิดไม่หาข้อแก้ตัวไม่โยนความผิดให้ใครพวกเขาจะพูดอย่างตรงไปตรงมาเมื่อรู้ว่าตัวเองทำพลาดและที่สำคัญพวกเขาจะลงมือแก้ไขไม่ใช่แค่พูด เพราะว่าการขอโทษที่แท้จริงคือการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่คำพูดที่ออกมาจากปากคนเหล่านี้จะรู้ว่าความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่ว่าการรับผิดชอบต่อมันคือสิ่งที่สร้างคุณค่าของความเป็นคน ข้อ สิบเอ็ด พวกเขาอ่อนน้อมถ่อมตนแม้พวกเขาจะทำสิ่งดีมากมายกว่าคนอื่น ท่ามกลางยุคสมัยที่คนจำนวนมากรีบอวดดีรีบประกาศความสำเร็จ คนที่มีคุณธรรมสูงคือคนที่ทำดีโดยไม่ต้องป่าวประกาศทำดีโดยไม่ต้องการเสียงปรบมือพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองยิ่งใหญ่ในสายตาใคร พวกเขาแค่ทำในสิ่งที่ควรทำโดยไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าคุณค่าของพวกเขาอยู่ตรงไหน ความถ่อมตนคือสิ่งที่สง่างามที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้มันไม่ใช่การดูถูกตัวเองแต่ว่ามันคือการวางตัวให้พอดีไม่ลอยสูงเกินไม่เหยียดใครให้ต่ำลง ข้อ สิบสอง พวกเขาช่วยเหลือคนอื่นเมื่อมีโอกาส ความดีไม่ต้องยิ่งใหญ่เสมอไป บางครั้งแค่การหยิบยื่นอะไรเล็กๆ ก็เปลี่ยนวันที่แย่ๆของใครบางคนให้ดีขึ้นได้ คนที่มีคุณธรรมสูง มีหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา พวกเขาไม่ได้ช่วยใครเพียงเพื่อคำขอบคุณ แต่ว่าพวกเขาช่วยเพราะว่าช่วยได้ พวกเขาเข้าใจว่าชีวิตของคนเราจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อมันมีผลกระทบเชิงบวกกับชีวิตของคนอื่น และการช่วยเหลือใครสักคนไม่อาจเปลี่ยนโลกใบนี้ แต่ว่ามันเปลี่ยนโลกของคนคนหนึ่งได้ ข้อ สิบสาม พวกเขามีเมตตาต่อคนที่ต้องการกำลังใจ คนที่มีคุณธรรมสูงจะมีความไวต่อความรู้สึกของคนอื่น พวกเขาจะไม่เฉยชาเมื่อต้องเผชิญกับความทุกข์ของคนรอบข้าง พวกเขาไม่หลีกหนีเมื่อเห็นน้ำตา พวกเขาจะเข้าใจว่าบางครั้งสิ่งที่คนคนหนึ่งต้องการ มันไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่มันคือใครสักคนที่อยู่ตรงนั้น พวกเขาใช้คำพูดที่อ่อนโยน ใช้สายตาที่เข้าใจ และใช้หัวใจที่ไม่ตัดสินใคร เพราะว่าพวกเขารู้ว่าในวันที่มืดมนที่สุด แม้เพียงรอยยิ้มเดียวจากใครบางคน ก็อาจจะกลายเป็นแสงสว่างที่พาให้ใครอีกคนเดินต่อไปได้นะครับ สรุปสั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบสาม นิสัยของคนที่มีคุณธรรมสูงอย่างแท้จริง หนึ่ง เคารพเวลาของคนอื่น ไม่ชอบให้ใครมารอ และก็ไม่ทำให้ใครต้องรอเช่นกัน เพราะเห็นว่าเวลามีคุณค่า สอง ให้เครดิตกับคนที่สมควรได้รับ ไม่ขโมยผลงานใคร ถ้ามีคนช่วยเขาก็พูดชื่อคนนั้น ไม่เอาเครดิตไปคนเดียว สาม จริงใจเป็นตัวของตัวเอง ไม่เสแสร้ง ไม่แกล้งทำดีต่อหน้า พูดอย่างที่คิด และทำอย่างที่พูด สี่ พูดความจริงเสมอ ไม่โกหก แม้บางครั้งความจริงจะทำให้คนไม่พอใจ เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับความถูกต้อง ห้า ไม่เอาเปรียบคนอื่น ช่วยคนด้วยใจ ไม่หวังผลตอบแทน และไม่ใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือให้ตัวเองได้ประโยชน์ หก ไม่เถียงเรื่องไร้สาระ ไม่เสียเวลาทะเลาะเรื่องเล็กน้อย ถ้าไม่จำเป็น เขาเลือกเงียบมากกว่าที่จะพูดให้บานปลาย เจ็ด เชื่อใจจนกว่าจะถูกหักหลัง มองคนในแง่ดี แต่ถ้าโดนโกหกหรือหักหลังสักครั้งหนึ่ง ก็จะไม่ไว้ใจซ้ำอีก แปด สังเกตได้เมื่อมีคนไม่สบายใจ รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ไว เห็นคนอื่นเงียบ เหงา เศร้า พวกเขาจะเข้าไปถาม ไปอยู่ข้างๆ เก้า เชื่อในสิ่งที่คุณพูดจนกว่าจะพิสูจน์ว่าไม่จริง ไม่จับผิดใครตั้งแต่แรก แต่ถ้าโกหกเมื่อไหร่ ความไว้ใจนั้นจะไม่กลับมาอีก สิบ กล้าขอโทษเมื่อทำผิด ไม่อ้าง ไม่โยนความผิดให้ใคร พูดคำว่าขอโทษ และพยายามแก้ไขให้ดีขึ้น สิบเอ็ด ถ่อมตัวแม้จะเก่งแค่ไหน ไม่อวด ไม่พูดว่าตัวเองเก่ง แม้จะช่วยคนไว้เยอะก็ยังทำตัวธรรมดา สิบสอง ช่วยเหลือเมื่อมีโอกาส ชอบทำให้ชีวิตของคนอื่นดีขึ้น ช่วยได้ก็ช่วย ไม่ยืนดูเฉยๆ สิบสาม มีเมตตาต่อคนที่ต้องการกำลังใจ พูดดี ใจดีกับคนที่กำลังแย่ เพราะเข้าใจว่าคำพูดบางคำอาจจะเปลี่ยนชีวิตคนได้เลย นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจาก อี พี นี้หรือว่ามีประสบการณ์ที่อยากจะแบ่งปันก็สามารถที่จะคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ เปิดรับสมาชิกช่องด้วยนะครับ สมัครเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท คุณจะได้สิทธิ์เข้าถึงโฟลเดอร์ที่รวบรวมบทความทั้งหมดที่ใช้ทำสคริปต์ของคลิปในช่องนี้ ทุกคลิปครบทั้งหมดไม่มีตกหล่นมากกว่า เจ็ดร้อยสิบ บทความทรงคุณค่า เป็นเนื้อหาที่ผ่านการคัดเลือกและก็เรียบเรียงอย่างพิถีพิถันโดยผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่องนี้นะครับ เพื่อให้คุณได้อ่านในรูปแบบของไฟล์ PDF และก็ไฟล์ Ebook นะครับ ช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาได้ลึกซึ้งมากขึ้น ให้คุณพัฒนาเป็นตัวของคุณเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้เร็วขึ้นนะครับ ใครที่ชอบพัฒนาตัวเองด้วยการอ่านด้วยก็อย่าพลาดการสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับ คุ้มค่าอย่างแน่นอนเหมือนกับมี Ebook ดีๆหลายร้อยตอนเอาไว้อ่านเลยนะครับ และพิเศษสุดคุณจะได้ดูคลิปพิเศษที่มีเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่ดูได้อีกด้วยนะครับ และพบกันใน Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ